ก็สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวนวธรพงษ์พจน์รหัส ศูนย์สองสอง ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอค่ะบทบาทสมมุตินะคะในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวค่ะ เมื่อนักท่องเที่ยวนะคะต้องพบกับความไม่ปลอดภัยในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ โดยเราจะสมมุติว่า นักท่องเที่ยวรายนี้นะคะ ได้ไปเดินเขากับเราค่ะ แล้วเกิดอาการเท้าพลิกขึ้นมานะคะ โดยข้อมูลทั้งหมดนะคะ เกิดจากการที่หนูค้นคว้ามาเองนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
การดูแลลูกทัวร์นะคะ เวลาเท้าพลิกนะคะ ก็ดังนี้ก็ตามนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เอาน้ำแข็งนะคะ ประคบนะคะ บริเวณที่ลูกค้านะคะ เท้าพลิก ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เส้นเลือดนะคะ หดตัวค่ะ ประคบแช่ไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ครับ รับก่อน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็ให้เอาผ้าก๊อซนะคะ พันบริเวณข้อเท้านะคะ เพื่อ ล็อกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ อาเท้าเกิดอาการบาดเจ็บมากขึ้นนะคะ ก็เวลาพันนะคะ ก็พันให้แน่นๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ เดี๋ยว อาจจะเกิดอาการเลือดไม่ไหลเวียนได้ หลังจากนั้นนะคะ ให้เอา ให้หา อะไรก็ได้นะคะ มากัดบริเวณข้อเท้า เพื่อ ให้มันอยู่ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราพันเสร็จแล้วนะคะ ก็เราจะเอาเท้านะคะของลูกทัวร์นะคะวางไว้ข้างบนนี้ค่ะ เพื่อ ให้เลือดไหลเวียนนะคะ แล้วก็พยายามบอกเขาว่าอย่าขยับมากนะคะ ไม่งั้นอาการบาดเจ็บอาจจะเกิดมากขึ้นได้ค่ะ
ก็ขอสรุปวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอีกสักรอบนึงนะคะ เผื่อในคลิปไม่ค่อยชัดเจนค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ประคบน้ำแข็งค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้เส้นเลือดนะคะหดตัวค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้พันผ้าก๊อซบริเวณข้อเท้าค่ะ เพื่อลดอาการบวมให้อาการบวมน้อยลงค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้วางเท้าของลูกทัวร์ไว้ที่สูงค่ะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกนะคะ แล้วก็พยายามกำชับเขาว่าอย่าขยับเท้ามาก เพราะอาจจะเกิดอาการที่มันรุนแรงมากขึ้นได้ค่ะสำหรับหลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ก็จะไปสอดคล้องกับหลักการของคำว่า อาร์ ไอ ซี อี ค่ะ ซึ่ง R นะคะ rest ที่แปลว่าพักค่ะ คือการหยุดพักทำกิจกรรมนั้นๆนะคะ ไม่ว่าจะเดินหรือว่าเล่นกีฬาอยู่ค่ะ อันดับที่สองนะคะ I ค่ะ ก็คือ ice นะคะ ก็คือน้ำแข็ง คือการประคบเย็นเพื่อให้เลือดหดตัวค่ะ ข้อ สาม นะคะ compression ค่ะ ก็คือการรัดนะคะ เพื่อให้อาการบวมลดน้อยลงค่ะ และ สี่ นะคะ elevation นะคะ คือการยกให้สูงขึ้นนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ